ออกมาเลยจ้า โซโนราซอรัสอู้เจ้าคอยาวระดับ Legendary ขั้น2อุ้ยสูงเสียดฟ้าครับผมเฮ้ยใหญ่อะไรขนาดนั้นยูทาเรปเตอร์ล่างจัดเต็มโอ้ดูหน้าตาเปิดซองการ์ด Legendary 2 ตัว เอาละครับวันนี้ก็อยู่กับผมนายอาตี๋ปะไปนะครับกับเกม Jurassic World สร้างสวนสัตว์ไดโนเสาร์กันในตอนที่ 44 กันแล้วนะครับผมสำหรับในวันนี้เดี๋ยวเราก็จะมาทำการฟักเจ้าโซโนราซอรัสที่เป็นเจ้าคอยาวสุดอลังการนั่นเองนะแต่สำหรับในตอนนี้โอ้โหเวลาเหลือน้อยเดี๋ยวเราต้องรีบมาทำกิจกรรมให้เสร็จกันก่อนนะกำลังจะปลดล็อกเจ้าคอยาวตัวนี้สำหรับกิจกรรมนี้ใช้ตัวกินเนื้อในการต่อสู้ครับผม เดี๋ยวเราก็จะเลือกให้เหมาะสมปั๊บปั๊บปราบลุยเข้ามาปุ๊บนี่ไม่มีพูดพร่ำทำเพลงเดี๋ยวเราก็กดเร่งเวลาต่อสู้กันด้วยนะ เราจะได้เห็นการต่อสู้ที่รวดเร็วว่องไวโจมตีมา2ครับผมอุ้ยหางสะบัดตอนนี้นี่โจมตี2ชาร์จ1นั่นแหละโจมตีไป เรียบร้อยต่อไปเตาเจียงโกซอรัสอุ้ยเลเวล105มีน้องบอกว่าถ้าเป็นตัวที่เลเวลเกินกว่าปกตินี่จะมีออร่าแบบนี้นะเอาละจัดการมาละจ้าแกลิมิมัส เลเวล51โจมตีมา4ครับผม ว้าว มาเจอเจ้าทีเร็กกันในเพื่อน นั่นแหละเอาแบบรวดเร็วว่องไวที่สุดโจมตี5ว้าพลังกัด <laughs> แม่รวดเร็วจริงๆเลยนะ ถ้าเรากดเร่งแบบนี้เปิดซองการ์ดเจ้าคอยาวเลยเพื่อนปั๊บปั๊บปราบ ปลดล็อกเจ้าตัวนี้ให้ซื้อได้ใน market กิจกรรมถัดไปที่ควรจะเล่นนี่ super rare นะครับผมตัวน้ำตัวน้ำใช้ตัวน้ำเยอะๆเฮ้ยไม่มีแล้วใช่ไหมงั้นก็เป็นเจ้าตัวเนื้อไปละกันมาดิจ้าโอ้โหตัวไหนก็ได้ครับผมชาร์จไปก่อนแม่สไปโน ตัวนี้นี่โจมตีแรงอยู่นะเฮ้ยโจมตีมา1ครับผม เหลือพลัง1ชาร์จไปอีกทีนึงลูกนี้น่าจะเอาเจ้าเรปเตอร์นี่ขึ้นมาชาร์จเป็นตัวแรกยังไม่จู่โจมครับผม คราวนี้โจมตี4ชาร์จ2นั่นแหละอุ้ยไม่ป้องกันซะด้วยเฮือสไปโนซอรัสแม่ล่างจัดเต็มอุ้ยพลัง6เลยเพื่อนเฮ้ยโจมตีมา6เอาตายเฮือ แต่ตัวนี้โจมตีเบาๆก็แม่ศัตรูไม่น่าจะรอดเลยนะ1 2ชาร์จ4นั่นแหละจัดการโอ้โห เวโรซิเลปเตอร์ gen 2อุ้ยโคตรเท่ครับผมมาตอนนี้อุ้ยสบายเอามันให้ตายเลยเพื่อนว้า ควร <laughs> แม่เป็นการต่อสู้ที่ว่องไวที่สุดวันนี้หมุน spin ตามหาสิ่งมีชีวิต super rare ครับผมว้าวได้เป็นซองการ์ดครับผมไป โคตรยอดเยี่ยมสเตโกซอรัสใช้ได้ใช้ได้แม่ได้ฟรีแบบนี้ก็โอเค แล้วก็ตอนนี้กิจกรรม VIP อีก7นาทีใช่ไหม ได้ตัว super rare ใช้เป็นพวกสัตว์โบราณนะครับผม เดี๋ยวเราต้องใช้ตัวธาตุไฟ ตามด้วยธาตุนี่ทุ่งสวรรณาแล้วก็ธาตุหิมะ ลุย ขอเคลียร์กิจกรรมแป๊บหนึ่งแม่ครั้งที่แล้วนี่เจ้าตัวนี้แทบไม่ได้ต่อสู้เลยนะ โจมตีไปหนึ่งครับผม มา พลังเขี้ยวหูย แล้วก็พลังสองเปลี่ยนตัวแน่นอนเลยนะ เปลี่ยนมาเป็นเจ้านี่ เดี๋ยวจะทำหมูป่าผัดเผ็ดช้าไปก่อน2ดูสิโจมตี2ตัวเราก็น่าจะตายแล้วนะ ยังไม่จู่โจมอีกเพื่อน เปลี่ยนมาเป็นเจ้านี่ โจมตี4เฮ้ย ป้องกันยังไงก็ไม่รอดเหือโอ้โห เจอเจ้าตัวนี้ แม่ก็เป็นแบบว่าใกล้เคียงกับสายพันธุ์ของเราใช่ไหมเฮ้ย โจมตีมา3ครับผม โอ้ย ตาย ตอนนี้ โจมตี3ชาร์จ1เอาละเฮ้ย เรียบร้อย แพ้ทางเจ้าตัวนี้นะ เฮ้ย โจมตีมา3ครับผม เดี๋ยวเราก็ใช้เจ้าตัวนี้ แม่หยุดเร่งความไวกันนิดหนึ่ง ขอเห็นท่าโจมตีแบบเทพๆหน่อยนะ จัดไปเลยเพื่อน หางสะบัดตุ๊บตุ๊บตุ๊บ <laughs> สุดยอด โอ้โห กวัดแกว่งหาง โอ้โห ตัวนิ่ม แม่จะเปิดซองการ์ดนี่เกมยังมาหลุดอีกนะ ได้เป็นเจ้าสไปโนซอรัส ต่อไปก็เหลือเวลาอีกประมาณ 3 นาทีต้องเล่นกิจกรรมนี้เอาแต้ม JW กิจกรรมนี้เราก็ยังติดแรงอยู่นะ ค่อยยังชั่ว อีก 3 นาทีเรากำลังจะได้ไดโนเสาร์ Legendary 2 ตัว เอาแต้ม JW ก่อน มาแล้วจ้า เริ่มมานะครับผม เรากำลังจะต้องสู้กับเจ้าตัวนกที่โหดสุดๆ เดี๋ยวเราจะชาร์จไปก่อนนะ ไทราโนซอรัสเล็กร่างจัดเต็ม หุยไม่เปลี่ยนตัวซะด้วย เอ้ย ไม่ธรรมดาครับผม เปลี่ยนตัวไหมนะ เปลี่ยนมาเป็นเจ้านก800หุยเฮ้ย แรงเอาเรื่อง ยังไม่ตายครับผม เหลือพลัง2โอเค รีบกำจัดเจ้านกด่วนๆ โจมตี4ชาร์จ1นั่นแหละโอ้ย กะโคตรแม่น อปาโตซอรัสของเรานี่โคตรจะถึก แล้วก็ตัวคอยาวตัวต่อไปของเราที่กำลังจะออกมานี่ถึกเหมือนกันนะ โจมตีมา4ครับผม ว้าว โอ้ย มาแล้วจ้า พร้อมจะสังหารมัน โจมตี3ชาร์จ2นั่นแหละ จัดการทีเล็กเรียกได้ว่าจระเข้ของเรานี่คู่ปรับเจ้าทีเล็กแบบแท้จริง พลัง4อุ้ยเจ้านี่โจมตีแรงสุดๆอุ้ยพลัง3โบร เฮือนี่จัดการเลยเพื่อน สอยมันหน่อยสิแม่เจ้าตัวนี้สุดยอดของความโจมตีแรงเฮือถ้าไม่ได้เจ้าตัวนี้มา2ตัวนี่บอกเลยว่าชีวิตนี้ลำบากแน่นอน หาแต้ม JW ขอให้ได้ 1,000 นะผม ได้เท่าไหร่เอ่ย ว้าวโห500 นี่ไง ได้ 1,000 จริงๆด้วย ไม่เอาสิปะโถเดี๋ยวเรามารอลุ้นแพ็กการ์ดอันนี้กันเถอะ หมดเวลากิจกรรมกด battle ไม่ได้แล้วนะ เฮ้ย มาแล้วเพื่อน เปิดซองการ์ด Legendary 2 ตัว ได้เป็น โอ้โห ไดเมโทดอน โอ้โห มาแพ็คคู่แบบนี้ 1,300ครับผม 2,600 นี่แต้ม JW 9,000 กว่า และในตอนนี้ไดเมโทดอนของเราก็มีด้วยกันอยู่ 3 ตัวกันแล้วนะ ถ้าเรียกออกมาก็สามารถอัปเกรดได้เป็นเลเวล 30 ได้เลย แล้วก็ถึงเวลาที่ทุกคนรอคอยกันแล้วนะ ได้เวลาการเรียกเจ้าโซโนราซอรัส เจ้าคอยาว Legendary ขั้น 2 ออกมาเลยจ้า โซโนราซอรัส เจ้าคอยาวระดับ Legendary ขั้น 2 ตัวใหญ่โคตรๆกรงของเจ้านี่ก็โอ้โหใหญ่นิดหนึ่งนะ ตัวโคตรใหญ่เลยเพื่อน จะล้นกรงออกมาแล้วอุ้ยสูงเสียดฟ้าผมเฮ้ยใหญ่อะไรขนาดนั้นโซโนราซอรัสสกุลของแบคิโอซอรัสอยู่ในยุคของครีเทเชียสชื่อของมันมาจากคำว่ากิ้งก่าโซโนราที่มาจากทะเลทรายโซโนรันใช่ไหมกินพืชเป็นอาหารเหมือนจะเจอที่สหรัฐอเมริกานะลองลูบดูซิโอ้โหไม่เคยเจอแบบเฮ้ยเจ้าคอยาวยืดหน้าใส่ <laughs> น่ารักดีจริงๆเลยนะคำอธิบายของเจ้าตัวนี้ถูกค้นพบในทะเลทรายโซโนรันเป็นที่มาของชื่อในปี 1994 กินอาหารเลยเพื่อนอุ้ยตัวยาวขนาดนี้เฮ้ยแต่อาหารก็ยังเป็นต้นไม้ที่ขนาดสูงว้าวสุดยอดนะผมค่อยๆแทะเล็ม แรงของเจ้าตัวนี้บอกเลยว่าไม่ธรรมดาแน่นอนอัปเกรดให้เต็ม นี่มีเลือดที่970โจมตี163ถ้าเราอัปเกรดดีๆเจ้าตัวนี้จะมีเลือดที่โคตรเยอะเลยนะทุกคนชอบตัวนี้ไหมเอ่ยยังไงลองคอมเมนต์บอกพี่กันได้นะตอนนี้นี่ได้เวลาที่เราจะต้องนี่มาเปิดตรงนี้ครับผมมาเปิดตั๋วทองกันเลยนะที่บอกว่ามีโอกาสได้เจ้าหลังหนามกับเจ้าปลาตัวนี้ 1% กับ 5% ได้อะไรเอ่ยโอ้โห เสีย JW ไปตั้งเยอะแม่ไม่ได้อะไรเลยนะอู้นี่มันเฮ้ยมีการหาเจ้าตัวนี้ด้วยไดโนเสาร์แผงคอกิ้งก่าที่เป็นเจน 2 น่าลุ้นดีนะได้เวลาในการนำเจ้ายูทาเรปเตอร์ออกมาดูโลกมาเลยจ้า ยูทาเรปเตอร์ร่างจัดเต็มโอ้โหดูหน้าตา มองจากตรงนี้นี่ยังเห็นว่าสวยและนี่ก็คือเจ้ายูทาเรปเตอร์ร่างที่ 4 นะ นานๆเราก็จะทำการอัปเกรดร่าง 4 กันให้เห็นกินอาหารไปเยอะๆเลเวล 40 เพิ่มขึ้นมาอีก 1 ตัว แล้วก็คราวต่อไป จะเป็นคิวของตัวไหนกันนะ นี่ดิปโรเตเตอร์นี่ อีกตั้งหลายชั่วโมงกว่าจะเปลี่ยนร่างสีได้ เราจะมาเริ่มทำการเปลี่ยนร่างเจ้าคาโนทอรัส จัดไปโอ้ยเร่งเวลากันนิดนึง คาโนทอรัสร่าง3โอ้โหม่วงมาเชียว ตอนนี้เจ้าคาโนของเราก็ทยอยแบบว่าฟักออกมาเรื่อยๆนะทุกคน เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องนำมาไฮบริดกับไพโรเรปเตอร์ให้กลายเป็นคาโนเลปเตอร์ เดี๋ยวเราจะได้เห็นเจ้าตัวนี้ร่างสุดยอดในเร็วๆนี้แน่นอน น่าจะได้เวลาในการเรียกเจ้าสิ่งมีชีวิตสุดเทพตัวต่อไปกันแล้วนะ ฟักเจ้าตัวนี้ดีกว่า เมกาโรซอรัสจัดไป อีก 7 วัน โอ้โห รอไปเรื่อยๆนะทุกคน มีอีเวนต์ใหม่ปรากฏขึ้น ใช้ตัวซ้ำเดิมต่อสู้ได้ งั้นตอนนี้เดี๋ยวเราจะลองเอาเจ้าคอยาว 2 ตัวนี้มาสู้กันดูสิ ว้าวหูยคอแทบจะชนกัน เริ่มมาก็ต้องช้านะผมอุ้ย ตัวใหญ่โคตรๆตอนนี้ขา3ครับผมแม่น่าจะเหมาะกับการต่อสู้แบบนี้โจมตีมา3ครับผมหางสะบัดอุ้ยหางยักษ์โคตรแรงไม้ตายเจ้าคอยาวขั้นสุดมาเลยจ้าหุยแสงให้โดนคอเฮ้ยกระทืบเท้าตึงๆหุยล้มอุ้ย ไอ้คอหนอน <laughs> ตัวจะใหญ่ไปไหนวะเนี่ย ถูกใจเจ้าตัวนี้จริงๆ ในคราวหน้าอยากจะดูตัวไหนนะครับผม ลองทุกคนช่วยกันคอมเมนต์เข้ามานะ เดี๋ยวจะรีบเร่งเวลานำออกมาให้ดู ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับ ยังไงก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับผม กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งกันด้วยนะ จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปจูราสสิกคลิปใหม่ๆนะครับผม ขอบคุณทุกคนที่รับชมมาจนถึงตอนนี้นะ ไว้พี่จะค่อยๆเล่นเกมอื่นกันบ้าง สลับสลับกันไป ในตอนนี้พี่ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อน ยังไงก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ไปละ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ